กล้วยหอมเขียวเตี้ย ต้นนี้หลังจาก เอาหน่อลงปลูกได้ประมาณปีครึ่งครับ ถึงจะแตกเครือออกมา ซึ่งกล้วยหอมเขียวเตี้ยเนี่ยจะดีมากๆตรงที่ว่าต้นเตี้ยครับ มีความสูง จากพื้นประมาณเม็ดเศษๆแค่นั้นเองครับ ประมาณเม็ดครึ่งครับ แล้วก็ให้เครือ 1 2 3 4 5 6 7ครับ 7 เครือ และขณะที่ต้นแม่ใหญ่สุดกำลังออกเครือเนี่ยครับ จะมีรุ่น2รุ่น3นี่คือรุ่น2ที่ โตตามมาก็คงจะต้องรออีกประมาณ1ปีแล้วครับ กว่าจะได้กินของต้นนี้ และขณะนั้นก็มีรุ่น3รุ่น4นี่ไงครับ อันนี้แตกหน่อออกมาทางฝั่งนี้4หน่อครับ ซึ่งหน่อที่แตกออกมาเนี่ยสามารถแยกไปปลูกได้อีกครับ ทางฝั่งนี้อีก2หน่อ หน่อเล็กๆขนาดนี้มี6หน่อครับ สำหรับต้นแม่ที่ออก เครือแล้วออกลูกแล้วเนี่ยนะครับ สามารถจะขุด เอาหัวที่อยู่ใต้ดินไปเพื่อ ปลูกขยายพันธุ์ตรงที่อื่นได้อีกนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกตรงที่เดิมเนี่ย มันจะตายครับ แต่ถ้าขุดเหง้าไปปลูกที่อื่นมันสามารถจะออกหน่อได้อีกครับ อยากจะแนะนำว่า กล้วยหอมเขียวเตี้ยเป็น ไม้ผลที่น่าปลูกมากครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวครับตั้งแต่ปลูก ข้อเสียที่ผมเคยเจอมาจากกล้วยหอมเตี้ย ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเครือใหญ่ขึ้นผลใหญ่ขึ้นจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากครับ และทำให้ดึงจนต้น เอ็นเกือบจะล้มลงครับ เพราะว่า รากที่ติดอยู่กับพื้นตื้นครับ และมีอาการล้มง่ายครับ บางครั้งอาจจะต้องหาไม้มาค้ำเครือไว้ด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นยังไม่ทันสุกต้นก็ล้มครับ ซึ่งน่าเสียดายมาก สรุปว่ากล้วยหอมเขียวมีคุณสมบัติน่าสนใจมากครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ